เริ่มกันที่ปี 1948 ยุคสงครามเย็นเริ่มต้นขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุด ปี 1949 เบอร์ลิน Airlift เกิดขึ้น สหรัฐส่งเสบียงทางอากาศช่วยชาวเบอร์ลิน หลังจากโซเวียตกีดกันเส้นทางบก และในปีเดียวกันเนโตถือกำเนิดพันธมิตรทางการทหารของฝ่ายตะวันตก ปี 1950 สงครามเกาหลี เริ่มขึ้น การสู้รบครั้งใหญ่ครั้งแรกของสงครามเย็น และจีนก็เข้าแทรกแซงในสงคราม สถานการณ์ยิ่งตึงเครียด ปี 1954 เกิดเหตุการณ์ Red Scare หรือ McCarthy Hearings การไล่ล่าคอมมิวนิสต์ในอเมริกา สร้างความหวาดระแวงไปทั่ว ปี 1956 การปฏิวัติฮังการี โซเวียตส่งทหารเข้าปราบปราม และวิกฤตคลองสุเอซ ความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจ ปี 1957 สปุตนิกถูกส่งขึ้นอวกาศ การเริ่มต้นสงครามในอวกาศของโซเวียตและอเมริกา และปี 1959 เหตุการณ์ U2 Incident เครื่องบินสอดแนมสหรัฐถูกยิงตกในโซเวียตทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งแย่ลง สงครามเย็นเป็นการต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่ยังเป็นการแข่งขันทางเศรษฐกิจ การเมืองและอุดมการณ์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในสงครามเย็น ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยสิ